สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเรามีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องกระจกมองหลังตัดแสงครับ เชื่อว่าหลายคนที่ขับรถก่อนจะออกเดินทางต้องตรวจความเรียบร้อยแน่นอนครับ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ควรตรวจเช็คอยู่เสมอก็คือกระจกมองหลังครับ กระจกมองหลังตัดแสงคืออะไร หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว เพราะส่วนใหญ่ในรถรุ่นใหม่มักมีการติดกระจกมองหลังที่ตัดแสงครับ ตัวกระจกจะทำหน้าที่เหมือนกับกระจกมองหลังแบบปกติ แต่จะต่างกันตรง กระจกตัดแสงจะสามารถปรับลดหรือหักเหความสว่างที่มากเกินไป เพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นได้อย่างชัดเจนในยามกลางคืนครับ ส่วนกระจกมองหลังแบบธรรมดาจะไม่สามารถปรับหรือลดแสงรบกวนได้ครับ กระจกมองหลังตัดแสงมีอยู่ 2 ประเภทครับ ได้แก่ประเภทที่ปรับด้วยมือและประเภทที่ปรับด้วยแสงอัตโนมัติครับ กระจกมองหลังตัดแสงแบบปรับด้วยมือ กระจกชนิดนี้มีสลักติดตั้งบริเวณกลางของกระจกครับ หากต้องการให้กระจกตัดแสงเพียงแค่ดันหรือผลักสลักก็จะเปลี่ยนมุมให้ครับ 2. กระจกมองหลังแบบอัตโนมัติครับ กระจกนี้จะเริ่มเห็นในรถรุ่นใหม่ครับ ซึ่งจะให้ความสะดวกสบายกว่าการปรับมือครับ เนื่องจากจะมีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงรบกวนครับ หากพบว่ามีแสงรบกวนทางด้านไหนมากกว่ากัน กระจกจะปรับหรือลดความโปร่งแสงของตัวกระจกครับ กระจกตัดแสงช่วยลดการรบกวนไฟจากรถคันหลัง หรือแสงรบกวนจากที่อื่น ที่ทำให้ผู้ขับไม่มีสมาธิครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Happy DooDee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ และแน่นอนว่าในคลิปหน้าก็จะมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ ขอบคุณครับ